ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณหลัก ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่บูธนะคะ พี่เขาขายเสื้อผ้าขายกระเป๋านะคะ เป็นดีไซน์ที่เก๋ๆนะคะ ซึ่งแบบไอเดียนี้มาจากพี่ชื่อพี่จินนะคะ
อืม ที่จีนค่ะ
พี่จินมีอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าแนว oversize ที่ผู้หญิงตัวเล็กอย่างพี่ใส่ได้ หรือว่าผู้หญิงตัวแบบไซส์ L อะไรเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้ คนที่กังวลเรื่องแบบสรีระอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยได้หมด
อะไรอย่างอย่างคนมีพุงอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เนาะ
ใส่ได้ค่ะ ทั้งนั้นเลยเสื้อจะเป็นแนวแนว
อ่า
oversize
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วอย่างเงี้ยตัวเท่าไหร่บ้างคะพี่
อย่างเงี้ยตัวเนี้ยเอ่อหนึ่งพันค่ะ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณหลัก ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เลยก็ได้นะ
อะไร อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นเซตแบบ เสื้อกระโปรงค่ะ แยกชิ้น ตัวนี้ก็ จะเป็นเสื้อกางเกงก็ได้นะคะ ราคาประมาณถ้าเกิดราคาทั่วไปประมาณ พันสอง พันสาม พันสอง พันสาม ค่ะ ทั้งเซตอะไรเงี้ย
เราสามารถติดตามจากช่องไหนบ้างได้ไหมคะ
ไอ จี เป็นหลักเลยค่ะ B contrast B จุด contrast
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่บูธของเป็นสินค้าเกษตรอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้านี้มันทำยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าบังคับวิทยุมือเดียวนะคะ สามารถใช้การควบคุมมือเดียว ในการบังคับทิศทางซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ตัวนี้สามารถล็อกระบบ cruise control ทำให้ เอ่อล็อก control ทางตรงเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ค่ะ ส่วนเราจะควบคุมแค่ด้านเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาค่ะ
แล้วมันสามารถเป็นปีนตะขาบได้ไหมแบบว่าปีนขึ้นในที่สูงได้ไหมคะ
รถของเราออกแบบให้สามารถใช้บนทางลาดชันได้ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศาค่ะ